two ECTASY นะครับมาจากคำว่า ecstasy ครับ ซึ่งคำว่า ecstasy นี่มันเป็นแปลว่าแบบความปิติยินดี ความรู้สึกมีความสุขเหมือนเวลาเราดูดอกไม้ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่ามัน flow แล้วมันก็ดูความหมายแบบเหมือนพูดตรงๆ ให้ฟังอะไรอย่างงี้มากกว่า ใช่ครับ Barbie โตทำ demo ไว้ก่อนตั้งแต่แรก ๆ เลย เราอยากทำเพลงแบบ feel คลั่งรักบ้าง ก็เป็น Barbie ครับฟังเมื่อเช้า Just tell me how you feel so baby shall we talk about it อยากรู้เธอคิดยังไง if I'm just teasing on your body สวัสดี TODAY Play นะครับ two ECTASY จาก SauceBKK ครับผม
ก่อนไปเล่นเกมขอหนึ่งคำให้กับเกมนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
จัดมาเลย
หนึ่งสิ่งที่บ่งบอกความเป็น two ECTASY ค่ะ
สีน้ำเงินครับ
คำถามที่สองนะคะหนึ่งสิ่งที่ two ECTASY อยากทำมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ
เอ่อทำเพลงครับ
สาม item ที่พกมาด้วยในวันนี้ค่ะ
เอ่อต่างหูสร้อยคอแล้วก็ Apple Watch ครับ
ข้อสี่นะคะสามคำที่พูดบ่อยที่สุดในวันนี้ค่ะ
เอ่อง่วงครับ หิวแล้วก็หิวครับ
ข้อห้านะคะ วันนี้ two ECTASY อินกับอะไรมากที่สุดค่ะ
อินกับเอ่อความรู้สึกตัวเองแล้วกัน
ข้อหกนะคะสามรายการที่ดูล่าสุดค่ะ
เอ่อคืนพุธมุดผ้าห่มครับ แล้วก็ The Ghost แล้วก็เอ่อเอ่อ Nat Weird Food ฮะ
ข้อเจ็ดนะคะสามแนวเพลงที่ฟังล่าสุดค่ะ
มีเอ่อ Afro Beat มี K-pop ครับ แล้วก็มี Plug จี เอ็น บี ครับ
ข้อแปดนะคะ ด้วยเพลงที่ชื่อว่า Barbie อยากให้เลือกจุดเด่นของ Barbie หนึ่งจุดค่ะ
ชอบชอบผมบลอนด์ครับ
ข้อสุดท้ายนะคะ เพลงที่ฟังล่าสุดค่ะ
ก็เป็น Barbie ครับฟังเมื่อเช้า Just tell me how you feel so baby shall we talk about it อยากรู้เธอคิดยังไง if I'm just teasing on your body ตัวเล็กน่ารัก and pretty Miss the O G วงชีหุ่นเธอสวย like model she's sexy like a Barbie ครับผม
Just tell me how you feel so baby shall we talk about it อยากรู้เธอคิดยังไง If I'm just teasing on your body ตัวเล็กน่ารัก and pretty Miss the O G วงชีหุ่นเธอสวย like model she's sexy like a Barbie Damn I swear to God ไม่มีใครเลยที่มันจะคล้ายเธอไม่มีคนคิดถึง
อ่า two ECTASY นะครับ มาจากคำว่า ecstasy ครับ ecstasy แล้วก็ดึง s ออกมาแล้วก็เติม to ข้างหน้าเป็น two ecstasy ซึ่งคำว่า ecstasy นี่มันเป็นแปลว่าแบบความปิติยินดี ความรู้สึกมีความสุขเหมือนเวลาเราดูดอกไม้ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะแบบลืมทุกอย่างแล้วก็มีความสุขกับ moment นั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ใช่ two Ecstasy ตอนเริ่มทำแรก ๆ ก็จะเป็นทำอยู่ในหอพักตอนอยู่มปลายที่สาธิตมวสนะครับ ก็ทำในโน้ตบุ๊กอัดใน My Web My My Webcam อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆ จนปีหนึ่งปีสองเรา เหมือนเขาเรียกอะไรนะ rebranding ตัวเองมาเป็น two Ecstasy แล้วก็ ทำเพลงลง SoundCloud แพลตฟอร์มซะส่วนใหญ่เป็นคอมมูทีนี้ก็เริ่มมีการ เผยแพร่เริ่มมีการส่งต่อเรื่อยๆ จนได้ดีลจาก Sauce มาเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
Trap so hard like amigos. I'm rapping so hard like a seagull. I little bit up with the zippo. Changing my style like a symbol. ไม่ต้องบอกก็พอจะรู้ she fell in love my fashion และชวนเธอมาที่ studio let's making love session.
Barbie โตทำ demo ไว้ก่อนตั้งแต่แรก ๆ เลย ก็คือ เราอยากทำเพลงแบบ feel คลั่งรักบ้าง เพราะว่าจริงๆ ถ้าเทียบกับเพลงเก่าๆ มันจะเป็น feel แบบ เหมือนเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยตามง้อตามจีบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้จะเป็น feel แบบเฮ้ยคิดยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ Barbie เอ่อตอนช่วงแรกก่อนที่จะทำ beat กับพี่ปั้น Echo on the Track นะครับก็ ก็ตอนแรกมันจะเป็น beat อีก feel หนึ่งเลย ก็จะมีความยากมากๆตอนที่แต่ง แต่ว่าพี่ปั้นก็มา build beat ขึ้นใหม่ทำให้มันแบบน่ารักขึ้นทำให้มันสดใสขึ้น แล้วก็เลย แต่งง่ายขึ้นเหมือนกันครับ ก็เลยได้ทำแบบออกมาเป็นประมาณเนี้ยครับ ใช่ มีท่อน bridge ก่อน hook สุดท้ายครับ เป็นท่อนที่พูดว่า ถ้าคิดเหมือนกันก็บอกกลัวว่าเธอไม่คิดอะไร ก็คนทางนี้มันคิดไปไกล I'm missing you like every single night day my bae อะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่ามัน flow แล้วมันก็ดูความหมายแบบเหมือนพูดตรงๆ ให้ฟังอะไรอย่างงี้มากกว่า ใช่ โตส่วนตัวชอบ Vivienne Westwood ครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเปิดฟังตอนไหนก็ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเบื่อเลย แต่ว่ามันจะเป็น feel เหมือนเราเปิดฟังในรถ หรือว่าฟังผ่านๆมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฟังได้นะ ฟังเรื่อยๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
Show me how you feel, so baby, shall we talk about it? อยากรู้เธอคิดยังไง If I'm just teasing on your body ตัวเล็กน่ารัก and pretty Miss the O G วงชีหุ่นเธอสวย like model she sexy like a Barbie เธอคิดเหมือนกัน
ก็ยังไงก็ติดตามกันต่อได้นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงได้ที่ ช่อง two Ectasy นะครับ แล้วก็ ในอนาคตก็น่าจะมีเพลงอีกหลาย ๆ อย่างที่ทำนะครับ experiment ไปด้วยกันแล้วกัน สำหรับ Instagram นะครับ ก็จะพิมพ์ว่า arigato นะครับ A R I G A T O H K นะครับ ช่อง YouTube ก็จะเป็น two Ectasy ครับ Spotify ก็ two Ectasy YouTube Music ก็ two Ectasy เช่นกันครับ
Show me how you feel, so baby, shall we talk about it? อยากรู้เธอคิดยังไง If I'm just teasing on your body ตัวเล็กน่ารัก and pretty Miss the O G วงชีหุ่นเธอสวย like model she sexy like a Barbie เธอคิดเหมือนกันก็บอกกลัวว่าเธอไม่คิดอะไร babe ก็คนทางนี้มันคิดไปไกล I'm missing you like every single night day.